ถือหินนี่เต้นฝาดเสียวเลยพี่น้อง เติมน้ำมัน
ขาดนั่งบอกผมเลย แต่ว่าห้องน้ำผมรับผิดชอบ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อหัวหน้าดิ
อันนี้เป็น ถนนเสลภูมิคำพลสูงพี่น้อง เสลภูมิคำพลสูงอันนี้เป็นพิกัด บ้านนาแพงหมู่8เด้อพี่น้อง นาแพงหมู่8มื้อนี้กับเป็นมื้อ สันวันดี มาซอยกันทำความสะอาดพี่น้อง เอากวาด โอ้พระเจ้าบ่ไปเห็น นี่บ่แต่เก่ายายท่องมันก็มาเอาดีกัน ก็สิ แบ่งเป็นแผนกแผนกพี่น้อง แผนกตัด แผนกตัด แผนกกวาด กะสิรอบหมู่บ้านพี่น้องทำความสะอาดรอบหมู่บ้าน ต้นขาม ตัดไปฮอดใส ตัดฮอดพุ่นบ่สุดบ้านบ่ อ๋อ เขตหมู่บ้านเฮานี่แหละติ นี่ค่ะบ้านตัดก็สิหกจังซี่เนาะ
โอ้ยใบมีดมันเจิดขึ้นแล้วนั่น
อันนี้บ้านตัดพี่น้อง ก็สิหกน้ำริมทาง หญ้าต่างๆ ขยะนี่ก็เป็นโรงเรียนบ้านนาแพง เป็นโรงเรียนพี่น้อง ก็เสียไปพุ่นฮอดพุ่นละสุดพุ่น สุดหัวโรงเรียนพุ่นละพี่น้อง เข้าใกล้บ่ได้เพราะว่า มันกระเด็น กระเด็นกระดอนพี่น้อง หมากกระถินแก่ โอ้หมากกระถินคือหลายแต่พี่น้อง มันสิได้เก็บเป็นกับตำบักหุ่งซะบ่ ทำงานก็ต้องมีเสบียงพี่น้อง อันนี้เป็นเสบียงเฮาเนาะ น้ำแล้วก็น้ำมัน น้ำมันสำหรับเครื่องตัดหญ้าพี่น้อง น้ำเฮาก็จะมีน้ำแดง น้ำดำ มีหลายน้ำอยู่พี่น้อง น้ำเปล่า อันนี้เป็นบริการน้ำ ไหน นี่เป็นเสบียงเฮา อันนี้เป็นเครื่องดื่มพี่น้อง ลอยหลวงพ่อหำตายบ่ คันบ่
ผู้ใดก็สั่ง
หลวงพ่อหำ เอาก็เป็นตัดเนาะ เอามากระถินไปกินกับตำบักหุ่งพี่น้อง มื้อนี้ก็สิกินข้าวโฮมกัน
บ่แม่นสิกินลาบงัว
กินลาบงัว กินตำบักหุ่ง กินทุกแนวล่ะ จ้า อันนี้ก็กินกับลาบงัวได้คือกันเนาะ
ล่ะ
จ้า
ประธานคำกาเลยครับน่ะ
ไผ
นั่น ลงเฟซให้ผมเลย
ไผอ่ะ
นั่น หัวงอกแม่
โอ้ จ้า
ตาแสงนั่นแม่
จ้า
พ่อว่าครับ
เอาหลายๆ ตัวคนเฮามันหลายเด้ เออ นี่แฮงแก่ล่ะ ต้นนี่ แล้วเฮาสิมีมีดนะ
ไม่น่าจะตัดออกอีกนิดนึง
เออ
ไม่มีมีดดิ
อ่ะ กำลังมาจ้า กำลังมา พุ้นแล้วงาพุ้นแฮงคักเนี่ย กำนันพุ้น พุ้นงาพุ้นแฮงดกคัก โอ้ย พี่น้องมึงเนี่ย มันซ่อน มันซ่อนหมากกระถินแก่ พุ้นแหม พุ้นงาแก่ๆ เข้าไป บ่ถึงเนาะ พ่นหมากกระถินแก่ โอ้ย ถือหินนี่เต้นหวาดเสียวเลยพี่น้อง สิตัดไปเรื่อยๆเลยพี่น้องมื้อนี้ สิทำความสะอาดแบบที่รอบบ้าน นี่ก็เป็นโครงการของหมู่บ้านพี่น้องโครงการทำความสะอาด รอบหมู่บ้านหมู่8ของเฮานี่แหละพี่น้อง ชาวบ้านก็สิมาร่วมด้วยช่วยกัน ทุกหลังคาเรือน อันนี้เป็นทางเข้าหมู่บ้านพี่น้อง ไปทางนี้ก็จะไปอำเภอเสลภูมิ เขามาแป๊บนึงก็จะเป็นโรงเรียนบ้านนาแพง บ้านนาแพงหมู่8 อ่ะเดี๋ยวขอเวลาไปเฮ็ดเวียกซอยเขาเจ้ากันพี่น้อง ไปกวาดก่อน พวกผู้ชายก็สิมีหน้าที่ตัดเครื่องตัดหญ้าตัด พวกผู้หญิงก็สิกวาดพี่น้องกวาดทำความสะอาดไปนำ เดี๋ยวไปซอยเขาเจ้ากันพี่น้อง เติมน้ำมัน ตัดไปก็มีน้ำมัน กองกลาง เขาสิตัดก็มาใส่น้ำมันพี่น้อง
ว่าลงเจอคนมันบ่ว่าแล้ว
กำลังเติมน้ำมันครับ รุ่นนี้มันได้ใส่สองที่ รุ่นสีแดงๆของพญายวี่มันบ่ได้ใส่
อ๋ออันนี้ต้องผสมสองที่บ่
มันต้องแยกสองแกลลอนครับ อันนี้เขาว่าสี่จังหวะ
เติมจักเที่ยวแล้วพัดจะตัดมานี่
โอ้สองจังหวะฮะ
เติมจักเที่ยวแล้วมันเบิดน้ำมันจักเที่ยวแล้ว
ผมนี่รอบที่สาม
เติมรอบที่สามแม่นบ่
ครับซื้อน้ำมันมา800เมื่อเช้า
ซื้อน้ำมัน800
ครับ
มาเติมผู้ได้เบิดก็มาเติมพี่น้อง จ้า
โอ้น้ำมันคือเหีย
อันนี้เป็นน้ำมันผสมสองที่
ครับ
แล้วก็จะไปทางคุณพี่น้อง
ครับบาท
เอาบ้านพี่น้องพามาเบิง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพามาเบิงแม่ครัวมื้อนี้มีหยังกินน้อ
อัน ลาบงัวจ้าตำบักหุ่ง
ลาบเมื่อตำบักฮงมื้อนี้
ตำหยัง
ก็เป็นมื้อโครงการทำความสะอาดรอบหมู่บ้านของเฮา
จ้า
เนาะแม่นบ่
จ้า
โครงการทำความสะอาดรอบหมู่บ้านพี่น้องเดี๋ยวนี้ ฝ่ายทำงานเนาะกำลังสิไปทำงานอยู่อันนี้เป็นแม่ครัวเด้อพี่น้อง นี่ทีมงานแม่ครัวเฮา
เอายิ้มค่ะยิ้มค่ะแม่ครัวน้อยจ้า
ทีมงานแม่ครัว พามาเบิ่งว่าเฮามีอิหยังไว้ท่า
จ้า ผู้ใดมีหยังก็ถือมาร่วมกันจ้า
กิน ถือมาร่วมกันบ่นี่
จะเอาซื้อจ้ามื้อนี้
อันนี้เป็นไส้กรอก
กล้วยพี่โล
อันนี้กล้วยอันนี้ข้าวเหนียวพี่น้อง
จ้าข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเฮา อันนี้ไส้กรอกไส้กรอกนี่เฮาสิกินกับตำบักหุ่งหรือเฮาสิ ยำ
กินกับส้มตำจ้า
กินแบบนี้เลยบ่
จ้า
จ้า อันนี้เป็นผักกับ
นี่จ้า
ผักกับเฮาก็สิมีโหระพา
เปิดโซ่ก่อน
บักแตงบักเขือ
เปิดโซ่ก่อน
แล้วก็มี บักลิ้นฟ้าพี่น้อง
เอาขาล่างมาโซ่สวยๆกัน
บักลิ้นฟ้านี่แบบดิบๆกินดิบเลยเด่น กินกับลาบแซ่บ
นี่จ้า
อันนี้เป็น บักพริกก็สิเป็นเครื่องลาบน้ำเป็น ตำบักฮวงน้ำพี่น้องบักกอกเฮาก็มีเด้อ บักกอกบ้านเริ่มสุกแล้วเด้พี่น้องนี่ บักกอกบ้านแล้วก็ ตำบักฮวงกับฟานไว้แล้ว
ตำบักหง
จ้าอันนี้เครื่องตำบักฮวง
พ่อจ้า ตำเย็บแก้ว
มะเขือเทศ อันนี้คือ
อันนี้ขาลังเอาไว้ลวก
ขาลัง เอาไปลวกเนาะหั่นเรียบร้อย
จ้า อันนี้ไว้จุ
อันนี้จุบ่นี่
ตับจ้า
นำเสนอตับพี่น้อง นำเสนอตับ
จ้านำเสนอตับ
อันนี้สิเอาไว้ถัดจุเฮาสิเฮ็ดแก้วเนาะแก้วเฮ็ดไปนี่
จ้า จ้า บ่จ้าแก้วบ่ทันคนค่ะคนสดๆจ้า
แก้ว เออ คนแก้วแล้วก็สิจุ
อันนี้เฮ็ดลาบ
อันนี้สิลวก
จ้าอันนี้ลวก
อันนี้ลวกจุขาล่างเนาะ
จ้า
อันนี้เนื้อสันบ่นี่
จ้า
เนื้อสันกับเครื่องในเนาะ
อันนี้ขาล่างไว้ตะลวกค่ะ
อันนี้ขาล่าง ขาล่างเป็นแต่แซ่บพี่น้อง
ขาล่างสวยค่ะ
จ้ะสวยๆเนาะ
จ้า
ลวก อันนี้จุ อันนี้เด้
ลาบจ้านี่ลาบค่ะ
อันนี้สับมุนๆเนาะ
จ้า
สับมุนๆสิลาบ
สับมนๆ สิลาบ
พี่น้อง อันนี้ก็เป็นกับเขาวเฮามื้อนี้ไว้ทัดรับ
จ้าต้มหมกหอย
ไว้ทะใส่ละต้มบักหอย
คุณต้มหมกหอยในหม้อจ้า
โอ้ทางพี่ต้มบักหอยพี่น้อง ขออนุญาตเด้อ มักท้องบ่เนาะนี่เนาะ นี่ ต้ม อัน บักหอยเชอรี่หรือบักหอยอันโคงหอยเชอรี่นี่ ต้มกับตำบักหุ่ง อ้วนอ้วนบักหอยแม่น้อยอ้วนคักอ้วนแม่มึงไงพี่น้อง แล้วก็
ลาเฮ็ดโทรศัพท์ไปเนี่ย
ทอง อันนี้ไอ้ทอง เพิ่นกับมาคือกัน นี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวจักหน้อย ให้ เพิ่นตัดหญ้าแล้วเฮาจังสิมาตำบักหุ่ง
เบียกบ่เฮ็ดว่าซั่นเถอะ
อันนี้มาใส่ยำบ่หรือใส่หยัง
เขาเจ้ามาใส่ลาบ
บ่
ใส่ลาบจ้า
โอ้กินกับลาบบ่ จ้ะ อันนี้เพิ่นก็ แม่ครัวของแม่ครัวเพิ่นก็ตำไปแล้วไปก่อน
จ้า
อันนี้เป็นแก้ว
แซ่บคักหลายจนเบิดเห็นบ่
เออเบิดเลยพี่น้องอีหยังนั่น
มันเจียบ่ไปแม่ลูก
อะไร
เออพอมันคือบ่ไป
ข้าวหลามตัวนั้น
ข้าวหลามจ้า
เฮ็ดให้
แล้วก็
มันเป็นน้ำหน้าจอมั้ง
พ่อ มา มื้อเช้านี่
อันสัมผัสมันนี่มันบ่ไป
ตำบักฮง ตำบักฮงปูดอง
อันเดี๋ยว เขาเม่มซื้อไฟใส่แล้วมันเป็นเลยว่ะ
ปูดองพี่น้องตำบักฮง
อืมซื้อไป
เนาะนี่ประมาณนี้ เดี๋ยวจังมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
ไปอยู่ดอก
แป๊บหนึ่ง ตำบักฮงเผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บ คนหลายเติบอยู่
ก็เนี่ยเป็นแต่แพงกว่าบักฮุงเองยังบ่แพงไปเอาโน่น ล่าบักฮุง
ได้เวลาแล้วได้เวลาแล้วพี่น้องบัดที่นี่เฮาก็สิปรุง
เฮาบ่มีทัพพีแม่นบ่
เตรียมแล้ว มีซ้อนบ่
บ่เขาสิไปเอาของเมียน้อย
สิมีตำบักหุ่ง
จะไปเอาของเมียน้อย
เดี๋ยวนี้ทีมงานเฮาก็เฮ็ดงานเรียบร้อยแล้ว พี่น้องฝ่ายแม่ครัวก็เริ่มลงมือ จ้ะ นึ่งโล
เอาหยังบาดนี่
โอ้ยมาแล้วพี่น้องพวกทำงานก็มาแล้ว เฮาก็สิจัดผักไป นี่อันนี้ผักใบม่วงเด้อพี่น้อง มักกะถิน กะถินแก่ แล้วก็บักแตงบัว
บ่ต้องเว้าเรื่องนี้
ให้ไม่หรือตำนักบาทนะ
นั่นล่ะให้เพิ่นตำแล้ว
อนุรักษ์บ้านเฮาได้
จ้ะ
เนาะ
ปลาแดกใส่เข้าไป จ้ะ
นั่นแหละมาแซ่บนี่ดี
ผงชูรส ใส่ผงนัวหลายๆ อันนี้ปูดอง
ปูดองต้องแก่ด้วยกัน
บ่ต้องแกะมันจะใส่น้ำก้นก็ได้ เฮาจะใส่ในนี่อย่าเฝ้าใส่บาดนี้ยามเฮาตำแล้วเฮาจังโรยเลย
ยังเอาเท่บ่อันนั้นมันเอาลงแล้วเอาขึ้นมาบ่
เดี๋ยวบัดสุดท้ายแม่บัดสุดท้ายบัดยามเฮาเอาออกจังใส่จังบ่มุน
คุณแม่มองให้นั่งคุณแม่มองนั่งกินข้าวแม่โอ้สิบ่
เออให้มันเห็นครบ ให้นั่งนอน ซีมึงซะก่อน
เติมผงชูรสอีกบ่ว่า
ผงชูรสใส่ไป
ใส่อยู่บ่ทันหลายว่ะ สำหรับข่อยเด้
มีน้ำตาลบ่เนาะ
บ่มี
ซ่อนครับ แม่นี่นะมา โอเค
นั่นเด็กเก้าอี้บ่จักอืดน่ะ
เส้นมึงเย็นก็ดีแล้ว
โอ้ยบ่ได้ยากเออนั่งนี่ไป บ่นั่งกิน
บ่กันจะตีร้านสาวบ่ได้สองคน
บ่นั่งกินเขากินน้ำเขาโอ้ย
เจ้าจะไป
ไม่ก็ได้
บ่รำคาญเขา
มันดีแล้วเขาเฮ็ดน้ำกิน
อันนี้ทั้งข่อยบ่
เราไผแตะกูถามเลยไผแตะ
ผมไม่ได้แตะ
มีแต่ไปแสนสี
ไม่ได้ผมแตะไอ้ลูซิเฟอร์
เออบ่เป็นหยัง ไผแตะร้านแต่แสงถาม
ผมแตะทุกเมื่อ
ไม่หลีก็กินเข้มพักแต่เย็น
มันบ่นัวมันบ่นัว
เอามันนัว
ไม่ผมซิมเลย
จ้ะ
คนบ่ได้เดียวเลยหัวใจจริงๆไม่เองหมา
ไอ้พี่น้องกินผู้ลงสมบูรณ์
ประธานใหญ่ประธานใหญ่ ประธาน
ได้เวลากินแล้วพี่น้องมาเด้อกินข้าว
ประธานประธาน
แจกพ่อเอ็มไรครับ
แจกประธาน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเจริญเจริญสุขภาพแข็งแรงนะคะ
กิน
แม่แม่แข็งแรงเด้อตาเด้อ
ไม่ได้กินกิน
ปาด โอ้ธรรมดาตัวนี้ก็ได้ จุขนาด
กินครับ
<laughs>
ขอแต่ว่าพี่น้องเฮาได้กินอุดมสมบูรณ์ ระดับประธานบ่เป็นประเด็นเด้อเลี้ยงอิ่มบ่อิ่มเด้อ
ขาดยังบอกผมเลย
ครับครับหัวหน้า
แต่ว่าห้องน้ำผมบ่รับผิดชอบ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อหัวหน้าเด้
หัวหน้า
หัวหน้าคุ้ม
จ้ะ เขาไลเบอรี่ อันนี้ก็กำนัน กำนันลอย
ครับ
กำนันบ่มีเงินเดือนสั่น
ขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนนะครับ ช่วยแชร์น้ำดื่มขวดละ 120 บาทนะครับ ครับ ขอกราบขอบคุณขอบคุณนะครับ ร้าน ส.สุรินทร์นะครับ ไอ้แจ๊คนะครับ เพิ่นก็ร่วมบริจาคนะครับ เหล้าขวดหนึ่งนะครับ น้ำโค้กสี่ขวดนะครับ ท่านคุณครูอัชรา พรหมลินะครับ บริจาคนะครับ เงิน 100 บาทนะครับ จากท่านนายไพฑูรย์นะครับ ขุนมาตานะครับ บริจาคเงิน 100 บาทนะครับ